คุณกำลังตามหาเกม Survival Horror Stealth ที่ไม่มีความสนุกอยู่หรือไม่ ถ้าคุณกำลังตามหาอยู่ ผมแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Siren เกมนี้นะครับจะเกิดเหตุที่หมู่บ้านฮานุดะ โดยตอนแรกนะครับคุณจะได้เล่นเป็นควยะ ผมหมายถึงคิวยะ เด็กม.ปลายที่อยู่ดีๆมาทำหาอะไรที่นี่ก็ไม่รู้ กำลังแอบดูชาบูชาบูอยู่ แต่ทันใดนั้นก็โดนจับได้ครับ เขาเลยวิ่งหนี ในขณะที่เขากำลังวิ่งหนีเนี่ยเขาก็รู้สึกปวดหัวครับ สมองบอกว่าเขามีภารกิจใหม่ นั่นก็คือการหนีตำรวจ
What? Why? Oh my God! He's coming! Ah!
อ๋อแล้วเกมนี้ก็ไม่มีเสียงญี่ปุ่นนะครับ เคียวโยได้ขับรถไปชนตำรวจคนนั้นแล้วเขาก็ตายล้อเล่นครับ ไม่ตายครับ แม่งฟื้นมาเฉยเลย อาจจะเป็นเพราะเสียงวีบอก็ได้ แล้วก็ยิงเคียวโยตาย แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะครับ ผมจะได้ต้องเล่นเกมนี้ต่อ แล้วอีกอย่างตำรวจแม่งทำหน้ากวนตีนด้วย เคียวยะฟื้นมาก็เจอกับน้ำอะไรแดงๆก็ไม่รู้ แต่ทำไมเขายังไม่ตายครับ เจคนนั้นบอกว่าที่เขาไม่ตายเนี่ยก็เพราะว่าน้ำพวกนี้เนี่ยแหละ นอกจากจะฟื้นฟูร่างกายแล้วยังจะสามารถใช้พลังเชื่อมจิตได้ครับ นี่คือ gameplay จุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการเชื่อมจิต คือเราต้องกด L2 แล้วก็เลื่อนอนาล็อกซ้ายครับ เลื่อนไปหมุนๆไปครับ เหมือนวิทยุ จนกว่าคุณจะเจออะไรแปลกๆ คือแบบสายตาศัตรูน่ะ ไอ้ที่ขึ้นว่าสีน้ำเงินนี่มันคือตัวละครที่คุณกำลังเล่นนะครับ ที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่ามันให้เล่นหลายคน สีเขียวก็คือเพื่อนของคุณนั่นแหละ ทำไมถึงมีระบบนี้ เพราะว่าเกมนี้ครับแม่งมืดชิบหายเลยครับ ไฟฉายอาจจะช่วยได้ แต่ว่าศัตรูแม่งตาดีชิบหาย เปิดปุ๊บแม่งเห็นปั๊บทันที เพราะฉะนั้นไฟฉายนั้นเป็นไอเทมที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์เกม ไฟฉายในเกมนี้นะศัตรูเกมนี้จะเรียกว่าชีบิโตะนะครับศัตรูพวกนี้จะเหมือนกับพวกมนุษย์นั่นแหละ แต่มันเหมือนจะ โดนอะไรคำสาปสักอย่างก็แง่แหละแม่งสภาพอย่างนี้ แต่ที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือหมู่บ้านแห่งนี้แม่งมีอาวุธทุกคนเลย ผมไม่ใช่หมายถึงอาวุธแบบดาบหรือค้อนอะไรนะ แต่มันเป็นอาวุธปืนครับแม่งมีทุกครอบครัวเลยครับ อย่างเช่นปืนซุ่มยิงเนี่ยปืน sniper เนี่ย แม่งมีโคตรเยอะแล้วแม่งแคมป์ดีด้วยนะ แล้วมันเห็นทะลุหมอกได้ไงคือ เวลาที่เราซ้ายแจ็คไอ้ศัตรู sniper นะครับยังมองไม่เห็นตัวเราเลยอะแม่งโคตรกวนตีนศัตรูเกมนี้ก็ไม่สามารถฆ่าได้นะครับ มันสามารถฟื้นได้ทุกทีครับงั้นแสดงว่าเกมนี้ก็สามารถสู้กับศัตรูได้ครับ ใช่ครับ ผมพูดถูกแล้วครับ พอเวลามันให้อาวุธมาได้เนี่ย ความน่ากลัวก็ไม่มีเหลือเลยครับ ส่วนการออกแบบภารกิจของเกมนี้นะครับ ผมสามารถบอกได้เลยว่าแม่งเป็นการออกแบบที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือการวิ่งไปจุด A ไปจุด B เหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีครับ เพราะว่าจุด B นั้นจะต้องมี sniper อยู่ทุกๆ ครั้งเลยครับ 100%ทุกด่าน มึงต้องมีทุกตัว โอเค โทษทีโทษที ผมไม่อยากจะใช้อารมณ์นะ แต่มันน่ารำคาญจริงๆ ถ้าคุณคิดว่า sniper นั้นเป็นเรื่องใหญ่แล้ว มันจะมีเรื่องใหญ่กว่านี้ครับ นั่นก็คือภารกิจ Escort คือคุณต้องพาเพื่อนของคุณที่โคตรไร้ประโยชน์ จากจุด A ไปจุด B ตัวละครที่ผมเกลียดที่สุด นั่นก็คือโยริโคะคือพี่เสกโลโซจะพามาทำไมก็ไม่รู้ คือภารกิจ Escort เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ภารกิจอันที่ 2 ครับ ผมเชื่อเลยว่าคนเล่นส่วนใหญ่ไม่ผ่านด่านนี้กันแน่
I told you to wait in the car.
But what's happening? What is this? Why is this happening? Professor, we need to find the villagers. They must be panicking.
การจะพาเยนี่มาจุด A มาถึงจุด B นั้นโคตรลำบากเลยครับ เยนี่ครับ เวลาจ่อปืนใส่ศัตรูนะครับ มันจะไม่หลบหรือหาอะไรสักอย่าง มันจะยืนหน้าโง่ๆให้โดนยิง แล้วคุณต้องเริ่มเล่นใหม่หมด ดีนะที่ผมเล่นในเวอร์ชัน PS5 เวอร์ชัน PS5 จะสามารถย้อนกลับเวลาได้ครับ มันชอบเดินติด มันชอบขวางทาง มันชอบขโมยไอเทมของผม และที่สำคัญมันโง่ คือมันมีให้ปกป้องหลายคนนั่นแหละ แต่น้องเขายังเด็กอยู่ไง น้องโทโมโคะอย่างเงี้ยยังเป็นนักเรียนม.ปลายอยู่เลย แต่อย่าไปเกลียดน้องมิยาโคะนะครับ เพราะว่าน้องเขามองไม่เห็น ถ้าเราซ้ายแจ็คน้องเขาเนี่ย น้องเขาจะมองอะไรไม่เห็นนอกจากสีดำๆกับสีน้ำเงินกับสีเขียว สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นสงสารน้องเขาด้วย จุดมุ่งหมายเกมนี้นะครับ ถ้าคุณฉลาดเกินคุณก็จะไม่สามารถเล่นเกมนี้จบได้ อย่างเช่นภารกิจนี้ครับที่ต้องพาน้องมิยาโคะไปเนี่ย แต่ประตูมันล็อกอยู่ครับด้วยโซ่ขึ้นสนิม เราต้องหาอะไรมาเคาะใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันอยู่ที่ไม้เขี่ยถ่านครับ แต่ไม้เขี่ยถ่านเปล่าๆอาจจะไม่สามารถทำลายโซ่นั้นได้ แต่ผมบังเอิญไปไซด์แจ็คกับตัวชิดบิโตะที่กำลังซ่อมบ้านอยู่ คือเขาถือค้อนนั่นแหละ ผมก็เลยไปฆ่ามันทิ้ง แต่เกมนี้ไม่สามารถหยิบอาวุธของศัตรูได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรต่อ ผมก็ไม่รู้ครับ ผมวิ่งวนแล้วก็เจอไอ้ห่า sniper ยิงตาย สุดท้ายครับ ผมใช้ไม้เขี่ยถ่านไปเคาะโซ่ และแม่งได้ด้วย ถ้าคุณเล่นเกมมาได้สักพักแล้วเนี่ย คุณก็ประมาณเกือบจะประมาณเกือบจบเกมแล้วมั้งนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันจะให้คุณเล่นด่านซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้เป็นห่าอะไร คือคุณต้องเล่นด่านซ้ำๆครับ จนกว่าคุณจะปลดล็อกโหมดที่สามารถเลือกด่านได้ แล้วคราวนี้ผมก็ไม่สามารถเล่นจบได้เพราะว่าผมงงกับไอ้ห่าระบบนี้มาก โอเค ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ ในภารกิจหนึ่งเนี่ย จะมี object อยู่ 2 อันครับ ส่วน object ที่ 1 คุณไม่ต้องทำซ้ำครับ เพราะว่าคุณผ่านมาแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้คุณก็จะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้า ส่วนถ้าเป็นสีน้ำเงินงั้นคุณก็ทำ object 1กับ object 2เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ถ้า object 2ของภารกิจนั้นง่าย ป่านนี้ผมคงเล่นจบไปนานละ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง object 2ที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือตามหาจดหมายครับเอาละเกมนี้ก็ไม่มีข้อความเขียนบอกอะไรเลยนะครับ แม่งแบบบอกแค่หาจดหมายอย่างเดียว เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ผมก็ตามหากล่องจดหมาย แต่ก็ไม่มีหาอะไรอยู่ในนั้นเลย ถ้าคุณความรู้ความจริงคุณก็จะช็อกมากเลยครับ เพราะว่าจดหมายนั้นมันอยู่บนหลังคาครับ และจดหมายนี้มาอยู่บนหลังคาได้ไง เพราะว่ามันโดนลมพัดมาครับ ภารกิจต่อไปครับ ตอนที่คนเล่นเป็นอาจารย์เลโคะเนี่ยที่คุณต้องพาลูกศิษย์ไปออกจากโรงเรียนแห่งนี้ แต่มึงน่าจะบอกตั้งแต่แรกให้กูปลดล็อกประตูหนีไฟมึงก็ไม่บอกไอ้เหี้ยกวนตีนมากให้กูเล่นใหม่ตั้งสองรอบแล้วมันไม่ใช่สนุกเลยแม่งโคตรยาวยังมีผออกวนตีนอีก มันมีภารกิจหนึ่งครับคุณต้องเล่นเป็นลุงอากิระ แล้วคุณต้องปกป้องยายโยริโคอีกแล้ว คราวนี้ครับยายโยริโคจะไม่ได้อยู่กับตัวลุงอากิระครับยีนี่จะวิ่งหนีก่อนครับ แล้วคุณต้องตามหายายโยริโคเอง แล้วหมอกแม่งหนาชิบหายแล้ว sniper เยอะชิบหาย มีทุกตัวและโยริโคแม่งวิ่งโคตรเร็ว เพราะฉะนั้นให้พ่อมึงเล่นเถอะชิบหาย แต่ผมก็เล่นจบได้ครับ แต่รู้ไหมครับ objective ที่ 2 นั้น ผมต้องเล่นให้เร็วกว่า 1 นาที 55 วินาที ไอ้เหี้ยให้พ่อมึงเล่นเถอะ คือแค่ลงบันไดมันก็กินไป 30 วินาทีแล้วอะพอเลิก